ด่วนครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งบังคับโทษจำคุก หนึ่ง ปี แก่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ความเป็นมาของคดีนี้เริ่มจากคำพิพากษาเมื่อปี หกหก ของศาลได้ตัดสินจำคุกนายทักษิณชินวัตร แปด ปี ก่อนจะได้รับพระราชทานอภัยโทษเหลือ หนึ่ง ปี แต่ช่วงที่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำได้เพียงวันเดียวก็ถูกย้ายเข้ารักษาที่ห้องพิเศษชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ นานหลายเดือนครับ กระทั่งได้รับการพักโทษในเดือนกุมภาพันธ์ หกเจ็ด ก็ถูกตั้งคำถามจากสังคมและมีการยื่นเรื่องให้ศาลตรวจสอบ ทีนี้ศาลฎีกาได้ไต่สวนพยานกว่า ยี่สิบ ปาก รวมถึงผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษ กรุงเทพมหานคร และตัวนายทักษิณเอง ก่อนจะนัดฟังคำสั่งในวันนี้ โดยนายทักษิณได้เดินทางมาพร้อมครอบครัวและทีมทนายล่าสุดศาลได้มีคำสั่งพิพากษาชัดเจน ให้บังคับโทษจำคุก หนึ่ง ปี ถือเป็นบทสรุปสำคัญของคดีที่ถูกจับตาอย่างกว้างขวาง หลังจากนี้ทางกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนในการนำตัวนายทักษิณไปควบคุมที่เรือนจำหรือสถานพยาบาลราชทัณฑ์หากมีเหตุผลในด้านสุขภาพครับ